เอาละครับทีเด็ดของเรานะครับ ทุกคนแซ่ซ้องสรรเสริญ การ present ของเชฟนมนะครับ การ present ของเชฟนมนะครับหกเดือนมีครั้งเดียว
ได้มีครั้งเดียว
เขินอยู่ครับ แก้เขินครับ ชัชวาลไหวพินิจ อืม
แรกปล่อยไปแล้วครับ
ทุกคน ทุกคนถ่ายครับ
การ present ครั้งแรกของชัชวาลในรอบหกเดือนนะครับ
ชื่อว่านีน่าสลัดแซลมอนซอสไอ้ซอสใส่แบบญี่ปุ่นนะ เอา
แรก
นำขิง ลูกแอปเปิ้ลครึ่งลูก แล้ว น้ำเชื่อมโชยุ น้ำส้มสายชูมามาสบิกเนี่ยครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายพวกนี้ครับ แล้วก็งาคั่วเข้ารวมปั่นรวมกัน ใส่ได้น้ำน้ำในซอส
เป็นภาษาเมืองนะครับ
รสชาติก็จะออก แบบเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ และความหอมของงาด้วย สามารถกินเป็นแบบ ได้ไปเป็นเวลาอย่างแบบผู้หญิงเป็นลดความอ้วนอย่างเงี้ยครับ เพราะมันเหมือนมีน้ำมันใน
ภาษาโลกได้กะ
นะครับ
ภาษาโลกผู้คนมาได้กะ
ลดได้ครับ
แต่ที่ได้เรื่องต้องเป็นว่าไปยิงด้วย
คือผู้หญิงจะห่วงสวยมากกว่าผู้ชายครับนะ
อ๋อ นี่เหตุผล
ก็เลยต้องแบบแบบนี้นะครับ
เหตุผลที่ดี
ต่อไปก็เป็นซุปมิโซะครับเปิดซุปหรือซุปมิโซะของญี่ปุ่นครับ การทำซุปมิโซะก็เอาต้มน้ำต้มน้ำปลาแห้งครับ แล้วก็
มันมัน เชื่อว่าไอ้น้อง มันเป็นสูตรมั่วไปแล้วมากว่า
อ๋อมั่วแช่วันนี้ผมไม่ได้มาเป็น มิโซะ
เดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ มี มีป้ายด้วยนะครับ
เอามิโซะ เอาเอาต้มน้ำก่อนนะครับ แล้วก็
ทุกคนมีป้ายไฟครับ
เต้าหู้อันนั้นแหละเต้าหู้ของญี่ปุ่นนะครับ
เต้าหู้
เออเต้าหู้ไอ้ถั่วถั่วบดของอะไรนะครับถั่วมิโซะนะครับมาละลายกับอันนี้ก็ ก็จำแล้วก็ใส่ ก่อนจะใส่เต้าหู้เราต้องปิดไฟก่อนครับ แล้วก็เอาเต้าหู้ลงไป เพราะถ้าเราใส่เต้าหู้ก่อนแล้วก็อันนี้ยังเต้าหู้แล้ว
เชฟว่าไงครับ
รสชาติก็เค็มเอาไว้กินกับลาบ
เต้าหู้ความความหมายของ
เต้าหู้นะครับ
เต้าหู้อ่ะมันภาษาญี่ปุ่นว่าจะไง
เต้าหู้เนี่ยครับเต้าหู้อ่อน
ไม่ใช่นะญี่ปุ่นมันห้องอย่าง
อ๋อมิโซะอันนั้นน่ะ
เต้าหู้อ่ะ
เราเต้าหู้กับเต้าหู้นะครับ
ภาษาญี่ปุ่นว่าจะไง
ใครเอาเต้าหู้อ่ะ
เออ
เอาแล้วไงครับ
มีบ่มีแล้วมันเป็นภาษาอาหารจะได้
โต๊ะ
ไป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 เลย
คุณจันทนาคุณจันทนาหัวเราะนะครับ เชฟครับอย่าครับ
คือมันประหลาดตรงตรงไหนรู้ไหมมันมาเรียนอาหารตะวันตกแต่มันไปไฟกับอาหารญี่ปุ่นเชฟเลยไม่รู้ว่ามึงเวอร์ชันอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว
เอา จานเมนแล้วครับ
บจก
ควักอะไรแล้วครับ
นี่ ทำอยากเรียนหน่อย
โอ้ย เก็บไว้พี่เก็บไว้
เดี๋ยวเองอ่ะเดี๋ยวรอเชฟไปนี่อ่ะ
นี่ หนึ่งเด็กใหม่เลยนี่
หนึ่งที่เชียงใหม่เลย
อย่างว่า
แล้วก็ต่อไปเป็น main course นะครับ
อ้าวเอาเก็บจนเก็บเก็บไปทำไมครับ
เขามา มามา
ไม่ไม่จดเบอร์อะไรเนี่ย
มาจบมือเลย ไว้มึงเขียนจะได้ก่อน
ได้แล้ว
นี่มันอู้แค่ถามว่าอัน
มันเป็นเต้าหู้อ่อนเชฟที่เชฟครับ
ต้อง ต้องหู้อ่อนภาษาญี่ปุ่นว่าจะได้มึงจะหมูหูเรื่องเลย
เต้าหู้อ่อน
เต้าหู้นี่แหละ ภาษาญี่ปุ่นเขาว่าตูฟู ว่าเราไม่เรียนภาษาญี่ปุ่น อ้าวว่าไป
อันนี้เป็นจานนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ main course ครับเป็น แซลมอนสเต็กซอสวาซาบิไข่กุ้งครับ
ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
มันก็ต้องเห็นทุกกันไปเช่น เดี๋ยวตัก
เอาว่าไปละ
การตีซอสนะครับ ก็เอาไอ้ หอมกับเนยเอ้ยเนยกับหอมมาผัดรวมกันนะครับแล้วก็ใส่ แป้งอันนี้ผสมเข้าไปด้วยครับแล้วก็จากนั้นก็ รอผัดให้มันอ่อนหอมมันดูอันนี้แล้วก็ ใส่น้ำสต๊อกปลาเข้าไปหนึ่งถ้วยครับแล้วก็รอให้น้ำมันงวดลงหน่อยครับ ใส่วิปปิ้งครีมแล้วก็ วาซาบิลงไป แล้วก็คน พักไว้สักครู่แล้วก็คือใส่ไข่กุ้งเข้าไป
ไข่กุ้ง
ครับแล้วปรุงรสด้วยเกลือ
มันหายไปจากไข่กุ้ง
ไข่กุ้งญี่ปุ่นเรียกอะไร
เนี่ย เนี่ยพ่อพ่อหาไข่กุ้งที่ไหน
มีมีใช่ไหม
มีเนี่ยนะ
มีกันนี่เนาะนี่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 
ว่าปุ๋ยมันมันบรรลุนก็
แล้วก็วิธีการย่างแซลมอนนะครับ ย่างจากหนังก่อน ย่างประมาณสักสามถึงห้านาที ทำให้เนื้อปลาทำไม บ่าไข่เละอะไรครับ ทำให้แบบมีความชุ่มฉ่ำในเนื้อปลา นะครับ
จบละ
เกินต่อวาน
เออดิแล้วก็ตั้งเดี๋ยวเราไปดูดิ
นี่ครับเมนูพิเศษครับ
เป็นพนาคตต้าเหลียวนะครับ
พานาคอตต้าเลยกล้ามากครับกล้าเล่นครับ
พนาคตต้าเหลียว คือเราเคยเห็นพนาคตต้าเป็นก้อนมานะครับ แล้วแต่ของ
จากร้ายกลายเป็นดี
จากที่เราเคยเราเห็นเป็นแบบเป็นก้อนมาครับเราเลยเอาลองมาเป็นแบบดูแบบใสๆอย่างนี้ดูไม่ใช่ใสๆครับคือแบบ
เมนูนี้ทำให้เชฟเข้าห้องน้ำมาแล้วครับ
ดูแบบ ข้นๆหน่อย
มันมันมันมั่วแล้วล่ะ
เอาไว้นะเฮ้ยจริงจริงจริงแก้วผมตั้งใจอันนี้ตั้งใจแต่คือตั้งใจที่จะ
มั่วมั่ว มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้หรอก มั่วนี่มันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจหรอ
เฮ้ย คือเรื่องของเรื่องเอาผมเนี่ยมาตั้ง
ยอมรับสิ
แล้วแต่ความจริงผมก็อยากจะย่างนี่แหละเชฟจริงๆนะ
เอาเอา เลอะเทอะละเลอะเทอะละ อ่ะคนต่อมา